กลับมาช่วงนี้ในนาทีลงทุนนะครับเราจะคุยกันเรื่องของอีกหนึ่งทางเลือกใหม่ในการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ในบ้านเรา นั่นก็คือตลาดหลักทรัพย์ Live Exchange นั่นเองนะครับมีความเหมือนและแตกต่างกับทางเซ็ตแล้วก็ เอ็ม เอ ไอ ยังไง รวมทั้งหลักเกณฑ์ต่างๆในการเข้าจดทะเบียนนะครับเป็นยังไงคุยกับทางผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ Live Exchange คุณประพันธ์เจริญประวัตินะครับคุยกับเรานะครับสวัสดีครับคุณประพันธ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสุทธิวัฒน์คุณสุตาครับ
สวัสดีครับก่อนอื่นถามเรื่องของหลักเกณฑ์ในการเข้าจดทะเบียนในมุมของคนที่อยากจะระดมทุนนะฮะเข้าไปในตลาดหลักทรัพย์ Live Exchange ครับแตกต่างจากทางเซ็ตแล้วก็ เอ็ม เอ ไอ หลักเกณฑ์ต่างกันยังไงบ้างครับ
ครับก็ขออนุญาตเกริ่นนิดนึงนะว่าตลาดหลักทรัพย์ Live Exchange เนี่ยเป็นตลาดหลักทรัพย์แห่งที่สามนะครับเป็นตลาดหลักทรัพย์ใหม่ที่ตลาดหลักทรัพย์และสำนักงานกลตและผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อ เอส เอ็ม อี และ Startup ในการที่มีโอกาสในการเข้ามาระดมทุนนะครับขณะเดียวกันก็เปิดโอกาสให้ผู้ลงทุนเนี่ยสามารถเข้ามาลงทุนที่หลากหลายแล้วก็มีผลตอบแทนที่สูงแต่ก็ต้องมีความเสี่ยงมากขึ้นนะฮะทีนี้ ต้องอธิบายแนวแนวคิดก่อนนะว่าแนวคิดในการทำ Live Exchange เนี่ย คือเราทำขึ้นมาเพื่อที่เป็นโอกาสของผู้ประกอบการในการระดมทุนนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็น Light Touch Supervision ในการผ่อนคลายเกณฑ์นะครับการกำกับที่ลดลงมาเนี่ยเพื่อจะให้เข้าจดทะเบียนได้สะดวกขึ้นค่าใช้จ่ายถูกลงใช้เวลาน้อยลงนะครับ และอีกอันนึงก็คือการที่จะคุ้มครองดูแลผู้ลงทุนนะฮะ Investor Protection ที่เหมาะสมนะครับเพื่อ สร้างสมดุลระหว่างความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องเป็นกลุ่มผู้ลงทุนที่ดูแลตัวเองได้นะครับแล้วก็มีฐานะพอสมควรนะครับ อีกอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของ information base นะฮะก็คือการทำให้นักลงทุนเนี่ยมีข้อมูลในการลงทุนแล้วก็การติดตามการลงทุนแล้วก็ทำระบบที่จะให้บริษัทแล้วก็ผู้ลงทุนเนี่ยมีการสามารถที่จะ มีข้อมูลพร้อมๆกันนะฮะ ทีนี้
อืม
คุณสมบัติเนี่ยนะฮะก็คือผู้ประกอบการนะครับต้องเป็นผู้ประกอบการที่เรียกว่ามีรายได้แล้วนะครับอยู่ในช่วงการเติบโตแล้วก็กำหนดว่าตัวผู้ประกอบการเนี่ยเป็น
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ขนาดกลางตามนิยามสสวก็คือมีรายได้ห้าสิบล้านขึ้นไปถ้าทำ ธุรกิจในด้านของการบริการ
ค่ะ
ร้อยล้านขึ้นไปเป็นภาคผลิตนะฮะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นสตาร์ทอัพเนี่ยก็เป็นสตาร์ทอัพที่เป็น post series A คือมี วี ซี หรือ พี อี มาลงทุนเพราะว่า วี ซี พี อี เนี่ยเขามีการวิเคราะห์การลงทุนก่อนแล้วนะฮะเขาถึงร่วมเข้ามาลงทุนนะฮะนี่คือตัวตัวผู้ประกอบการนะครับ
ครับ
อื
อ่านะฮะน่าสนใจนะครับก็ฝั่งของคนที่จะเข้าจดทะเบียนเองก็ดีหรือแม้กระทั่งนักลงทุนที่จะเข้าไปลงทุนก็ดีนะฮะจะต้องมีการศึกษาเกณฑ์ต่างๆที่กำหนดทีนี้คำถามสำคัญครับคนที่จะ
ม
เข้าไปลงทุนนะฮะ มันมีข้อกำหนดหนึ่งเกี่ยวกับเกณฑ์เรื่องของการซื้อขายเนี่ยนะครับผ่านสมาชิกของตลาดจะต้องมีหุ้นหรือว่ามีเงินเพียงพอสำหรับการซื้อขายอันนี้อยากถามเจาะลึกไปว่าทำไมจะต้องมีเกณฑ์นี้เข้าไปอยู่ในเรื่องของการลงทุนในตลาด Live Exchange ด้วยครับ
ครับก็คือเพื่อเป็นการที่จะ สร้างสมดุลกับความเสี่ยงของ
ครับ
เนื่องจากว่า เอส เอ็ม อี Startup อาจจะมีความเสี่ยงในการทำธุรกิจระดับหนึ่งนะเขาเพราะมีความอ่อนไหวนะกับสถานการณ์เราก็กำหนดนักลงทุนนะฮะเป็นกลุ่มนักลงทุนสถาบันนะครับ
ครับ ครับ
นะเช่น วี ซี พี อี ด้วยนะฮะแล้วก็คนที่มีความสัมพันธ์กับบริษัทผู้ถือหุ้นกรรมการพนักงานผู้บริหารนะครับ แล้วก็กลุ่มนักลงทุนรายใหญ่นะ High Net Worth หรือ Ultra High Net Worth ที่มีความรู้มีฐานะนะฮะเช่นต้องมี Net Asset นะครับมีสินทรัพย์มากกว่าสามสิบล้านขึ้นไปหรือมีรายได้สามล้านบาทต่อปีหรือมีพอร์ตการลงทุนแปดล้านบาทอันนี้ก็เพื่อลดความเสี่ยงของนักลงทุนโดยที่
ครับ
นักลงทุนรายบุคคลหรือรายย่อยเนี่ยจะไม่ได้เข้ามาลงทุนตรงนี้นะฮะ
ครับ
อันนี้ระบบการซื้อขายหรือการชำระราคาเนี่ยอันนี้
อืม
คือเราทำเพื่อเนี่ยป้องกันความเสี่ยงของนักลงทุนนะฮะและการตั้งราคารวมทั้งการส่งมอบเนี่ยแล้วก็กำหนดให้ซื้อขายผ่านโบรกเกอร์นะครับแล้วก็เป็นระบบ
ค่ะ
prepaid นะอย่างที่คุณสุทธิวัฒน์บอกเนี่ยก็คือต้องมีเงินก่อนนะครับ
ครับ
หรือมีหุ้นก่อนถึงจะทำการซื้อขายกันได้แล้วก็ส่งมอบกันในวันนั้นเลยวันที่ที่นะครับโดยที่จะเปิดให้ซื้อขายทุกวันวันละหนึ่งรอบนะฮะก็
ครับ ครับ
bid ราคามาตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงสิบเอ็ดโมงนะครับแล้วก็จะ match ราคาให้นะครับแต่จะไม่ได้ซื้อขายทั้งวันเหมือนในเซ็ตและ เอ็ม เอ ไอ นะครับ
ครับครับ แล้วแล้วประเมินในแง่ของสภาพคล่องเป็นยังไงครับ
อืม
คุณประพันธ์ฮะ
เนื่องจากว่าเราจำกัดกลุ่มนักลงทุนนะฮะโดยที่ไม่มีรายบุคคลเพราะฉะนั้นเราคิดว่าสภาพคล่องจะน้อยนะครับจะไม่ได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราถึงให้มีการซื้อขายแบบ
ครับ
วันละรอบเดียวนะครับ
ฮะ
อืม
แต่ในอนาคตนะครับถ้าเกิดตลาดนี้ได้รับความนิยมมากขึ้นเนี่ยเราก็อาจจะเปิดให้ซื้อขายระยะเวลาที่ยาวขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะให้มีรายบุคคลเนี่ยเข้ามาแต่ว่าต้องเข้ามาผ่านกองทุนแต่นั่นเป็นอนาคตนะฮะที่เรากำลังมองไปถึงว่าถ้าตลาดประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีครับ
ครับ
ก็คือมองเผื่อไว้เลยในอนาคตก็อาจจะเป็นโอกาสหนึ่งสำหรับนักลงทุนเพิ่มมากขึ้นด้วย
ครับ อ่า
ทีนี้การที่เราทำ Live Exchange ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ความคาดหวังของเรานะคะในการที่จะมีการระดมทุนให้กับผู้ประกอบการต่างๆ อาจจะเป็นการผ่อนปรนอะไรที่มันง่ายมากขึ้นเรามองประเมินความหวังจากการทำ Live Exchange ครั้งนี้ไว้ยังไงบ้างคะ
ครับก็การสร้าง Live Exchange เนี่ยก็ที่เป็นบันไดอีกขั้นหนึ่งนะครับสำหรับคนตัวเล็กอย่าง เอส เอ็ม อี และ Startup เนี่ยเพื่อที่จะเข้าถึงเส้นทางตลาดทุนนะครับ
ครับ
ก็จริงๆก็ความหวังเนี่ยก็คืออยากให้เป็น ไลฟ์ที่เป็นตลาดทางเลือกเนี่ยเป็นทางเลือกที่คนเข้ามาเลือกใช้กันเยอะๆนะฮะจนกลายเป็นทางหลักในอนาคตนะครับ
อืม
แต่อีกอันหนึ่งที่อยากจะเรียนก็คือว่าการที่ตลาดทรัพย์ทำ Live Exchange นี่นะฮะนอกจากการระดมทุนของผู้ประกอบการแล้วก็โอกาสในการลงทุนของนักลงทุนแล้วเนี่ยเรายังทำ Live Platform นะครับที่เป็นแพลตฟอร์มที่จะให้ความรู้นะครับแล้วก็เสริมสร้าง ความสามารถในการเติบโตขณะเดียวกันก็เตรียมความพร้อมในการเข้าสู่เส้นทางตลาดทุนเนี่ยจริงๆ Live Platform เนี่ยเป็นสิ่งที่เราอยากให้ เอส เอ็ม อี ในประเทศไทยที่มีมากกว่าสามล้านรายเนี่ยได้เข้ามาใช้ให้เกิดประโยชน์อันนี้เข้ามาใช้ฟรีเลยนะฮะ
ครับครับ
เพราะว่าเราอยากที่จะสร้าง Impact ให้กับเศรษฐกิจแล้วก็สร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจไทยผ่าน Live Platform และ Live Exchange นะครับ
ค่ะ
ก็ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นบริษัทจะต้องเข้ามาจดทะเบียนเท่านั้นสามารถเข้าไปดูก็ได้นะบรรดาเอส
อืม
เอ็ม เอส เอ็ม อี ต่างๆหรือสตาร์ทอัพต่างๆนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณครับคุณประพันธ์ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ